เค้าลืมเรา ตัดเราออกจากความรู้สึกได้หรือไม่ ถ้าคุณกล้าเลือก หนึ่ง สอง สาม พิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลย ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดั่งตาเห็นและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีมากปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดใครอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไปใครอยากเรียนโหรเป็นโหรมืออาชีพกดจิ้มเข้าไปใครอยากบูชาของมงคลกดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริงวันนี้อาจารย์เจ้าไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรมมาเปิดดวงชะตาสำหรับคุณปู่จ๋าลูกอยากรู้ว่าเขาลืมเราตัดเราออกจากความรู้สึกได้หรือไม่ขอคำแนะนำจากปู่ด้วย ตั้งจิตนิ่งๆ คนเลือกใบที่หนึ่ง ได้ไพ่ น้อง บ่งบอกว่าเขาอาจจะยังมีความรู้สึก ดีๆต่อเราความอ่อนโยนความอบอุ่นที่มีให้เขารู้สึกว่าตัวคุณนะครับน่าทนุถนอม น่าดูแล เขายังคงห่วงใยและคิดถึงดังนั้น การลืมคุณ อาจไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขา ไพ่ขึ้นมาเลยว่าระแวง ความระแวงอาจยังคงอยู่ในใจของเขาเขาไม่อาจตัดคุณออกจากความรู้สึกได้เต็มที่เพราะเขายังมีความกังวลและสงสัยที่ทำให้เขายังคิดถึงคุณอยู่ ไพ่คู่ครอง ความสัมพันธ์ความรักที่ผ่านมายังมีความสำคัญสำหรับตัวเขา ตัวเขา อาจยังเห็นคุณเป็นคู่ครองหรือเป็นคนที่เคยมีความสำคัญในชีวิตของเขา การลืมคุณหรือตัดคุณออกจากความรู้สึกเป็นเรื่องที่ยาก ไพ่มหาจักรพรรดิ เขาอาจพยายามทำตัวแข็งแกร่งและมั่นคงแต่ในความเป็นจริงแล้วเขายังรู้สึกลึกซึ้งรู้สึกดีๆกับตัวคุณอยู่ การตัดคุณออกจากความรู้สึก เป็นเรื่องยากสำหรับเขาเพราะ ยังคงคิดถึงและยังคงห่วงใยอยู่ ไพ่คู่แท้ ถ้าคุณเป็นคู่แท้สำหรับเขาการลืมหรือการตัดคุณออกจากความรู้สึกเป็นเรื่องยากมาก ความรักความผูกพันที่มีอยู่ระหว่าง คุณทั้งสอง ยังคงมีพลัง และมีความหมายลึกซึ้ง สำหรับคนที่เลือกใบที่สอง ขึ้นไพ่โกรธ ความโกรธที่เขามีต่อคุณอาจยังคงอยู่ มันเป็นสัญญาณที่บอกว่าเขายังรู้สึกต่อคุณไม่ว่าความโกรธหรือความเจ็บปวด ความรู้สึกเหล่านี้ยังไม่ถูกตัดออกไป คุณยังมีอิทธิพลต่อจิตใจของเขาอยู่ ขึ้นไพ่มหาอุด เขาพยายามทำตัวให้ดูเข้มแข็ง และไม่แสดงความรู้สึก แต่ความจริงนั้น ความรู้สึกเขาไม่ได้ถูกลบล้างลงไป เขาอาจจะพยายามปิดบังและซ่อนความรู้สึกที่เป็นจริงของเขาอยู่ เพื่อไม่ให้เห็นว่าตัวคุณมีอิทธิพลต่อจิตใจของเขาจริงๆ ขึ้นไพ่ขี้เกียจ เขาพยายามไม่คิดถึงคุณและพยายามหลีกเลี่ยงความรู้สึกที่มีต่อคุณ แต่ความขี้เกียจนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาสามารถลืมคุณไปได้ ความรู้สึกเหล่านี้ยังคงอยู่ในใจของเขา เพียงแต่เขาอาจไม่พยายามจัดการกับมัน บุญวาสนา ความสัมพันธ์ความรักระหว่าง เขาและคุณ มีบุญพาวาสนาส่งผูกพันสัมพันธ์ต่อกัน ทั้งคู่อาจมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยากจะลบเลือนได้ ความรู้สึกที่มีต่อกันยังคงอยู่และไม่สามารถตัดออกไปได้ง่ายๆ ไพ่โดนของ เขาอาจจะรู้สึกว่าถูกควบคุมหรือมีอิทธิพลอยู่ ความรู้สึกที่มีต่อคนยังอยู่ และมีผลต่อจิตใจของเขา แม้ว่าเขาพยายามลบล้างตัวคุณออกจากความรู้สึก แต่ก็ไม่สามารถทำได้ทั้งหมด คนที่เลือกหมายเลขสาม ขึ้นไพ่ ของเก่า ความทรงจำเก่าๆมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขา เขายังคงคิดถึงเรื่องราวในอดีต ความสัมพันธ์ความรักที่เคยมีร่วมกันมา ยังคงมีความหมายและยากที่จะลืมเลือนไปได้โดยสิ้นเชิง ขึ้นไพ่หนี้สิน อาจมีความรู้สึกว่าเขายังมีสิ่งค้างคาใจ หรือยังมีความรู้สึกที่ผิดที่ยังไม่ได้แก้ไข ความรู้สึกนี้ทำให้เขาไม่สามารถตัดความรู้สึกของคุณออกไปได้อย่างเต็มที่ ขึ้นไพ่ว่าจริง ความรู้สึกที่แท้จริงของเขายังคงอยู่ การตัดคุณออกไปอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขา ความจริงก็คือความรักและความผูกพันที่เขาคงมีอิทธิพลต่อจิตใจ ไพ่ขึ้นมาว่าอุปสรรค การลืมคุณและการตัดคุณออกจากความรู้สึกเป็นอุปสรรคที่เขาต้องเผชิญ ความทรงจำและความรู้สึกที่ยังคงอยู่อาจเป็นอุปสรรคในการก้าวต่อไป ขึ้นไพ่บิดา ความรู้สึกนี้เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้และการเติบโตในการชีวิตของเขา การดำรงชีวิตของเขา ความรู้สึกที่มีต่อคุณอาจเป็นบทเรียนสำคัญของชีวิตเขาที่ช่วยให้เขาเติบโตและพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ใครที่ดวงตกยกมือขึ้น ใครที่ฐานดวงชะตาช่วงนี้สั่นคลอนมาก หนูอยากมีความมั่นคงในชีวิต แนะนำให้ตัวคุณบูชายันพระอรหันต์แปดทิศ พระมารามัน อักขระร้อยแปด ครอบดวงชะตาสายขาว ทางอาจารย์จะเขียนชื่อนามสกุล ครอบดวงชะตาสายขาวและส่งไปให้คุณที่บ้าน ใครดวงตกปีชง ฐานดวงติดขัด ฐานดวงอ่อนแอ การเงินเป็นทุกข์ ความรักเป็นทุกข์ ฐานดวงชะตาเล่นโชค เล่นลาภ วืดซ้ายวืดขวา อาจารย์จะเอายันอักขระครอบชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด แล้วส่งให้ที่บ้าน ใครที่บอกว่าชีวิตติดขัดหนักมาก แนะนำให้ตัวคุณบูชายันพระหันแปดทิศ หรือยันพลิกชะตา พลิกจากร้ายกลายเป็นดี หนุนนำดวงชะตาตัวคุณกดจิ้มเข้าไปบูชาได้เลย สามเก้าเก้า บวกค่าส่ง ห้าสิบบาท ไม่ ไม่มีจัดส่งปลายทาง หนุนดวงชะตาหนุนวาสนา แนะนำเลยว่าใครที่อยากปลดล็อกในดวงชะตาอย่างตรงจุด แนะนำมาเปิดดวงชะตาเพื่อไขวิบากกรรม ตอนนี้อาจารย์จัดโปรจุกๆ หกเก้าเก้า สามสิบ นาที ดูดวงแล้วตัวคุณสามารถปลดล็อกดวงชะตาตัวคุณได้จริง วิธีหนุนดวง และตัวคุณต้องระแวดระวังวิบากกรรมตัวคุณ วิบากกรรมเรื่องอะไร กดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรม อาจารย์หนูจะรวย หนูจะรุ่ง หนูจะรอด หรือไม่รอด ตัวคุณมาดูดวงชะตาได้เลย เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง เพราะการที่คุณได้มาเจออาจารย์ในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ขอให้ดวงเปิด รับทรัพย์มีความสำเร็จทุกประการ เฮงเฮงปังปังทุกท่านครับ